สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่สองที่เรามาเที่ยวอากิตะนะคะ เราเมื่อคืนเรานอนคนเดียวใช่ไหม เราก็เลยลากคุณต้งมามาอยู่ริมห้อง ปกติเขาปูไว้ให้กลางห้อง แต่ว่ามันน่ากลัวถ้านอนกลางห้องคนเดียว เราก็เลยเอามานอนนอนตรงริมห้อง โอเคเช้านี้เดี๋ยวเราจะไปแช่ออนเซ็นก่อนแล้วค่อยไปกินข้าว แล้วเดี๋ยวมาดูอาหารเช้ากันว่าจะว้าวแค่ไหน
เราไม่ได้เอาที่หนีบผมมาแต่ดีนะเราเอาหมวกมา วันนี้เราเลยจะมี prop เยอะหน่อย ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมแล้วกำลังจะเช็คเอาท์ เช็คเอาท์แหละ เราขึ้นรถ นี่คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืน ออนเซ็นกว้างมาก โรงแรมใหญ่มาก คือถ้าช่วงสถานการณ์ปกติอะเดาได้เลยว่า รถทัวร์ต้องจอดอยู่หลายคันแน่
สถานที่เที่ยวที่แรกของพวกเราในวันนี้คือ โอ ยู Stone Circles ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะคะ คือย้อนไปประมาณ สี่พัน ปีที่แล้ว ผู้คนสมัยโจมงค่ะ ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ได้นำหินมาเรียงไว้เป็นวงกลมใหญ่ๆสองวง ซึ่งหินเหล่านี้เนี่ยได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นหินชนิดเดียวกับที่ที่แม่น้ำอายุกะ ซึ่งอยู่ห่างออกไปถึง ห้า กิโลเมตร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความน่าพิศวงคล้ายๆกับ Stonehenge ของประเทศอังกฤษเลยค่ะ ต่อมาเรามากันที่จุดชมวิวทะเลสาบโทวาดะค่ะ ทะเลสาบโทวาดะเนี่ยถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่ง ผู้คนที่มาที่นี่สามารถล่องเรือเพื่อชมใบไม้เปลี่ยนสีได้ หรือว่าจะมาดูซากุระในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ได้ค่ะ ทะเลสาบโทวาดะเนี่ยลึก สามร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ลึกเป็นอันดับสามของทะเลสาบในญี่ปุ่นเลยนะคะ ลึกกว่าอ่าวไทยประมาณ สาม เท่า หลังจากนั้นเรามาต่อกันที่น้ำตกนานาทากิค่ะ เป็นน้ำตกเจ็ดชั้นนะคะ มีความสูง หกสิบ เมตร ใกล้ๆกันเนี่ยยังมีศาลเจ้าที่ชื่อว่านานาทากิ
หลังจากนั้นเรามากันที่เมืองโคซากะค่ะ สถานที่นี้คือโคซากะเทสโดเรลพาร์คนะคะ เป็นสวนสนุกขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟค่ะ คือรถไฟเก่าที่เคยใช้จริงที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ถูกเก็บเอาไว้ที่นี่ อย่างหัวรถจักรสีน้ำเงินนี้เคยเป็นขบวนที่ให้บริการระหว่างอาโอโมริและโอซาก้าค่ะ เมื่อเรามาถึงจังหวัดอากิตะกันแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทักทายเจ้าถิ่นค่ะ ที่นี่คืออากิตะ Dog Visitor Center ค่ะ เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อปีที่แล้วเองนะคะ สองพันสิบเก้า นอกจากของฝากเกี่ยวกับน้องหมาอากิตะแล้วเนี่ย เรายังสามารถได้เล่นกับน้องอากิตะตัวเป็นๆด้วยค่ะ
かわいいね。
あー。高すぎね。หลังจากมื้อกลางวันค่ะ เราขึ้นเขาไปกันที่ภูเขาฮาจิมันไทค่ะ เพื่อไปดูใบไม้เปลี่ยนสี เป็นเทือกเขาที่มีความสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตรค่ะ ทำให้บนนี้เนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีถือเรียกได้ว่าพีคแล้วค่ะ ตรงข้ามศูนย์บริการนักท่องเที่ยวฮาจิมันไทนะคะ ก็จะเป็นบึงโอนุมะค่ะ ซึ่งรอบๆบึงเนี่ยจะมีทางที่ทำจากแผ่นไม้สำหรับคนที่ชอบเดินชมใบไม้เปลี่ยนสี ใช้เวลาเดินเนี่ย สี่สิบ นาทีค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ที่เราชอบที่สุดของทริปนี้เลยนะคะ เพราะว่าใบไม้เปลี่ยนสีสวยมาก แล้วก็สะท้อนเงากับน้ำที่อยู่ในบึงค่ะ เราเก็บบรรยากาศกันจนแสงหมดค่ะ จากนั้นเราก็มาเช็คอินกันที่โรงแรมยูสุโฮเทลค่ะ เป็นโรงแรมที่ตกแต่งแนวผสมผสานนะคะ ญี่ปุ่นกับตะวันตก เน้นความสะดวกสบาย แล้วก็มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ ภายในโรงแรมก็มีร้านขายของฝาก ที่กว้างมาก เรียกได้ว่ามีทุกสิ่งที่อยากซื้อค่ะ ซื้อจากที่นี่ได้เลย และนี่ก็อาจเป็นช่วงเวลาที่เราเฝ้ารอมาทั้งวันค่ะ เป็นบุฟเฟ่ดินเนอร์นั่นเองนะคะ นอกจากอาหารญี่ปุ่นแล้วยังมีอาหาร นานาชาติค่ะ ให้เลือกกิน แต่ละอย่างเนี่ยอร่อยมากๆ นี่เป็นโรงแรมวันที่สองที่เราพักนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้ชื่อยูเซ โฮเทล ชุดยูกาตะของโรงแรมเนี้ยสวยถูกใจมากเลยสีเขียว สีโปรด อืม แล้วก็พักห้องนี้คนเดียวอีกแล้ว อืม โรงแรมเนี้ยมีทุกอย่างเลย ชอบโซนนี้มากเลย มีให้ใช้ทุกอย่าง คือไม่ต้องเอาอะไรมาก็ได้ ไม่พอในห้องน้ำก็ยังเป็น ทุกอย่างสะดวกสบายแล้วห้องก็ใหม่สะอาด แถมวิวก็ดีด้วย เดี๋ยวเรากำลังจะไปออนเซ็นนะคะ ไว้เดี๋ยว เจอกัน เราไปออนเซ็นมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมชุดยูกาตะที่นี่มันสีสวยถูกใจเนาะ สีเขียว อืม อืม เดี๋ยวเรานอน ตรงนู้น คิดว่าวันนี้คง ไม่ต้องนอนปิดไฟหรอก เพราะว่า ถ้านอนตรงนี้มันค่อนข้างไกลจากแสงไฟ มันก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ อืม ขนาดเมื่อคืนโรงแรมแบบอายุแปดร้อยกว่าปี ยังนอนดับไฟมาแล้วเลยเด้อ อืม คือ ความสามารถในการนอนคนเดียวมากขึ้น คือกลัวอะไรไม่ได้ไม่ได้เหงาหรืออะไรนะ กลัวผี
วันนี้เป็นวันที่สนุกมากเลย คือได้เจอได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆเยอะมาก แต่เดี๋ยวเอาไว้เล่าทีเดียวตอนจบทริปแล้วกันเนาะ วันนี้เพิ่งไปโนมิไกมา ก็ เมานิดหน่อย ก็พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีก เดี๋ยวรีบนอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปหลับในรถแล้วมันจะไม่เห็นวิวสวยๆ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ วันที่สามค่ะ บ๊ายบาย